สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับผมวันนี้นะฮะผมจะเอาเซต Emperor Japan นะครับหรือเซตญี่ปุ่นนะครับมาลง Endless นะทุกคนมาดูกันว่าจะไปแบบไกลได้แค่ไหนนะทุกคนก็ประกอบด้วยนะตัวแรกเป็นตัวฟาร์มเงินนะ Gingerbread House นะตัวฟาร์มเงินที่ผมชอบที่สุดนะตอนนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ครับผม Emperor Camera Man โอ้โหโคตรเท่เลยผมชอบมากในตัวนี้นะเท่มากนะครับแต่ไม่รู้จะเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะต่อไปก็เป็น Samurai ที วี Man นะครับทุกคนนี่ฮะระดับ Legend นะครับผมต่อไปเป็น Sushi Speaker Man ครับผมโอ้โหนักทำซูชิมาสู้ได้ด้วยเว้ยต่อไปก็เป็น Ramen Chef ที วี Man นะครับอ่าแล้วก็ต่อไปก็เป็น Titan Samurai Man อันนี้เป็นของอันเก่านะเป็นตัว exclusive อันเก่านะแต่ผมเอามาใส่ด้วยนะฮะมันจะได้แบบมีไททันหน่อยเพราะว่าเซตนี้ไม่มีไททันเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณตัว Titan Samurai Man จากน้องเดมอนด้วยนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะทุกคน สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูกวันนี้ผมแนะนำ Bubbleshop ครับทุกคนมีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สิบบาทเท่านั้นและมีแพ็คอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคนแถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับเพียงแค่ใช้ username เท่านั้นบริการไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหล่า Cameraman นะครับผม จากจากอะไรนะจากเอ่อญี่ปุ่นนะจะเก่งแค่ไหนนะครับทุกคนเริ่มแรกก็ต้องวางตัวฟาร์มเงินก่อนเลยนะฮะเหมือนเดิมครับผมก็คือ game แนวพวกนี้ก็ต้องฟาร์มเงินก่อนแล้วนะ <laughs> แต่ผมชอบฟาร์มเงิน game นี้นะคือมันไม่ใช่แค่ฟาร์มเงินอย่างเดียวใช่ไหมคือแบบมันตีได้ด้วยนะครับคือเจ๋งมากนะ โอเควางลงไปนะครับต้น game ก็จะชิลหน่อยนึงนะฮะ แต่หลังจากนี้สิปัญหานะครับโอเคปุ๊บมาเรามาลองวางนี่เลยนะครับผมโอ้โห Emperor ตัวใหญ่นะเนี่ย จักรพรรดิจักรพรรดิตัวใหญ่นะวางในจักรพรรดิปึ๊บอือหล่อเท่ครับนี่ครับ นี่จักรพรรดินะฮะ เดี๋ยวดูดิออกมาเป็นไร อ๋อออกมาเป็นซามูไร อือหือ โชกุน Cameraman โอ้โหโชกุนออกมาเยอะมากนะตอนนี้นี่ครับจักรพรรดิเสกโชกุนออกมานะออกมาช่วยสู้ได้นะครับ โอเคระหว่างนี้เดี๋ยวเราวางตัวฟาร์มเงินเพิ่มเติมก่อนนะครับ โอเค จักรพรรดิตอนเสกก็จะแบบเหมือนชูมือขึ้นนะครับแล้วก็พอเสกเสร็จก็กุมมือนะฮะโอ้โหชุดจักรพรรดิ ดูอลังการงานสร้างดีนะ โอเค อัปเกรดตัวเงินไปก่อนตอนนี้ ปรับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะผ่านไปได้กี่ wave นะฮะสำหรับเซตจักรพรรดิญี่ปุ่นนี้นะครับผมตั้งชื่อให้เลยว่าชื่อว่าเคสเซตไคเซกิแล้วกันนะฮะ เซตไคเซกิโอ้โหเซตระดับชาววังนะฮะโอเค นี่เดี๋ยวเรามีตัว boost ด้วยนะแล้วก็มีตัว slow ด้วยนะฮะครบครันนะเซตนี้นะครับคือครบเครื่องเลยนะฮะมีทั้ง summon มีทั้งตัว เอ แอล อี Piercing อะไรโอ้โหมีครบครันมากครับสำหรับเซตนี้ อ่าอ๋อ อ๋อ จะตีระยะใกล้นี่เองตัวนี้นะฮะโอเคจะเป็นฟันฟันระยะใกล้อย่างนี้นะฮะโอเค อ่าฟันไปฟันไป อัปเกรดไปเรื่อยๆครับตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราจักรพรรดิวางได้น่าจะได้แบบหลายๆตัวเลยนะแบบได้ไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวผมจะวางนี่ดีกว่า นี่ครับซูชิเอามา slow นะครับตรงด้านหน้าเลยปึ๊บซูชิโอ้ได้เป็นห้าพันเลยเหรอ โอ้โหปลาซูชินี่เองโอเคครับปลาซูชิออกไปนะฮะ ใช้ได้ใช้ได้อ่ะเดี๋ยวเราวางนี่ด้วยครับเป็นราเมนนะฮะเอาไว้เอาไว้ให้จักรพรรดิกิน แป๊บนึงวางตรงไหนดีวะ อืมนี่แล้วกันวางไว้หลังจักรพรรดินะฮะนี่จักรพรรดิก็กินราเมงได้เลยนะโอ้โหนี่ฮะมีราเมงคอยเสิร์ฟจักรพรรดิด้วยจักรพรรดิสบายเลยเนี่ย แต่ตอนนี้ยังเหมือนยังไม่ buff อะไรนะเนี่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่าโอเค นี่ฮะจักรพรรดิ อ๋อจักรพรรดิมันเป็นมันไม่ใช่ตัวนี้เนาะมัน buff ไม่ได้มันไม่ใช่ตัว summon นะฮะไม่เป็นไรฮะวางอย่างนี้ก็ได้เท่ๆไป โอเคงั้นเดี๋ยวย้ายเราไหนแล้วกันนะเราเอาเน้นใช้จริงดีกว่านะฮะ โอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เมื่อกี้วางตรงไหนเลยนะเมื่อกี้ เอ้า ปึ๊บอ่าได้แล้วนี่ฮะ up up ไปตันไปฮะนี่ครับผม damage เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะฮะยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ buff ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าโหดอยู่นะครับทุกคนใช้ได้เลยนะฮะสำหรับตัวราเมนนี้นะฮะแต่มันไม่ช่วยโจมตีอะไรนะฮะโอเค อัพฐาน gingerbread ไปก่อนตอนนี้เราต้องการเงินเยอะเพื่อจะได้ให้จักรพรรดิเราร่ำรวยไปๆนะครับ จักรพรรดิก็คอยปล่อยลูกน้องออกมาต่อสู้สบายๆชิวๆนะช่วงช่วงต้นเกมนะครับ อ่า นี่อัปเกรดไป ตอนนี้มีอะไรอัพให้หมดก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาวางนี่ดีกว่าซามูไรโอ้โหวงผมว่าตัวนี้เก่งอยู่นะเนี่ยดูจากทรงแล้วนะฮะเป็นตัวระดับ Legendary นะแต่น่าจะเก่งอยู่แหละดูทรงแล้ว ใช้ได้เลยนะหน้าตาดูดีมาก วางก่อน วางตรงนี้แล้วกันนี่เอามาเอามาตรงนี้นะมันมันตีเป็นแบบทะลุแล้วก็ตีเป็น เอ แอล อี ด้วยนะครับ ถือว่าครบเครื่องนะปึ๊บวางไปแล้วโอ้โหโอ้โหผมว่ามันมันดีไซน์มันเท่มากเลยนะทุกคนเสียดายนะมันแค่ระดับแบบว่า Legendary อะทุกคนแต่ดีไซน์ผมชอบมากเลยดีไซน์เท่โคตรๆเลยนะฮะ ผมชอบดีไซน์เขามากเลยแบบดีไซน์เขาแบบเจ๋งมาก เท่เลย โอเคเดี๋ยวเราอัพไปก่อนนะฮะตอนนี้ อัพไปอัพไปปึ๊บปึ๊บมีอะไรอัพให้หมด อัพไปต้องการเงินต้องการเงิน เดี๋ยวเรามาอัพจักรพรรดิบ้างดีกว่าไหมเอออัพจักรพรรดิบ้างดีกว่านะฮะ จักรพรรดิของเราโอ้โห ดูซิว่าอัพไปเรื่อยจะเป็นยังไงนะฮะอ่าส่วนนี้เป็นไททันนะเดี๋ยววางไททันด้วยแล้วกัน วางไททันด้วยนะฮะปั๊บนี่ฮะโอ้โหครบเครื่องแล้ว เป็นไงมีทั้งจักรพรรดิมีทั้งไททันมีทั้งอะไรนะเดี๋ยวเพิ่มเอฟเฟกต์ game หน่อยแล้วกันจะได้แบบดูสวยๆเลยนะฮะ โอเคดูดิปุ้มอู้มาแล้วมาแล้วโอ้โหนี่เออสวยขึ้นเยอะเลยพอเอฟเฟกต์โอ้โชกุนมันติดไฟอ่ะเนี่ย โดนไฟเผาร่างกาย โอเค อัปเกรดไปเสียดายนะไม่มีตัวฟาร์มเงินธีมญี่ปุ่นนะไม่งั้นผมเอามาแล้วนะจะได้แบบครบเครื่องหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวรออัพนี่ดีกว่าจักรพรรดิดีกว่านะฮะ อืมนี่ครับอัพจักรพรรดิไปขั้นนี้ขั้นนี้จะเปลี่ยนเกราะไหมเดี๋ยวมาดูกัน เลือดหนึ่งแสนนะแต่ลด damage ลง อาจจะเป็นแบบโจมตีระยะไกล อ๋อไม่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 มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะโอเคต่อไปนะขั้นต่อไป damage หนึ่งหมื่นละ ลองดูเดี๋ยวลองดูลองดูว่าเป็นไงนะฮะ ยังไม่เก่งเท่ากับอันนี้นะผมเนี่ยผมว่ายังไม่เก่งเท่ากับ Mothership นะไอยานไอยานแม่นั้นนะแต่ยานแม่นั้นมันวางได้แค่ สามหรือสี่ตัวนี่แหละมั้งมันก็เลยดูเก่งนะฮะ โอเค อัพคิดไป จักรพรรดิ นึกว่าฉินซีฮองเต้เออผมอยากให้มีธีมจีนบ้างอะ โอเคยังเหมือนเดิมหน้าตายังเหมือนเดิมตอนนี้ห้าพันนะครับปราบ ผมว่าน่าจะไม่เปลี่ยนแปลงแล้วล่ะดูจากทรงนะฮะ เดี๋ยวเราอัพเดี๋ยวเราอัพบ้านนี้ก่อน gingerbread พวกนี้ไปก่อนนะฮะ ทรัพย์ในดินสินใน gingerbread <laughs> อ่าเดี๋ยวเราค่อยมาดูตัวอื่นนะเรามาอัพจักรพรรดิก่อนนะครับผมชอบจักรพรรดิมากเลยมันเท่มากผมชอบมากผมอาจจะเอาไปเล่นบ่อยๆนะตัวนี้ <laughs> ต่อให้ไม่เก่งก็ตามแต่ผมอยากให้ Toilet Tower Defense เขามีแบบระบบ buff มาที่แบบว่า reroll buff อะโอ้โหแบบผมรอมานานมากแล้วอะยังไม่มาสักทีเลยอะระบบเนี้ยเศร้านะบอกเลยโอเคแปดพันนะฮะยังอัพไม่ได้ งั้นก็อัพบ้านนี้ไปก่อนแล้วกัน gingerbread นะฮะ เดี๋ยวเรามาอัพนี่เลยฮะป้าบตันแล้วครับผมสำหรับจักรพรรดิของเรานะฮะนี่ครับจักรพรรดิโอ้โห เลือดของเออลูกน้องนะฮะเจ็ดแสนห้าหมื่นนะครับ damage สองหมื่นห้าพันนะระยะ cooldown แค่สิบวิเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าปล่อยออกมาแล้ว อ๋อโอเคไม่ต่างจากเดิมครับเป็นโชกุนเนาะเป็นโชกุนนะครับ โชกุนเหมือนเดิมนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตัวนี้บ้างดีกว่านะฮะก็ขั้นที่สองนะครับแปดร้อยนะ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็ลด cooldown ดีขึ้นนิดนึงหรือเปล่าเมื่อกี้ อัพไปตันแล้วครับอุ้ยอัพถูกนะตันแล้ว damage ยอดรวมมันสามหมื่นนะ ดี พี เอส นะฮะ อันนี้ติด buff ด้วยไงก็ damage แรงขึ้นไปอีกนะฮะ ต่อไปเดี๋ยวมาดูตัวซูชิบ้าง ซูชิคุงปับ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 ซูชินะ ซูชิก็ใช้ได้ครับทุกคนมันเป็นตัว slow นะฮะ ใครที่ยังไม่มีตัว slow ใช้นี่แนะนำให้เซนซูชิเลยครับดีครับดีครับดูจากทรงแล้วดีเลยนะฮะ เดี๋ยวนะซูชิซูชิแกมีโล่มากกว่าซามูไรได้ไงทั้งทั้งที่ซามูไรใส่เกราะแต่ซูชิแบบว่าดูดิซูชิแบบไม่ได้ใส่อะไรเลยอ่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะอันนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าอันนี้นี่ต่อไปเป็นไททันซามูไรนะครับ ไททันซามูไรจะวางแค่ตัวเดียวเพราะเดี๋ยวมันโกงเกินนะครับนี่ไททันซามูไรนะมี slow ได้ด้วยนะ slow ได้ด้วยแล้วแถมเป็น spread นะครับ อ่าวงกว้างด้วยนะวงกว้างด้วย โจมตีเป็นเหมือนสีสีแดง เอ้ยมันอ๋อมันเป็นแบบวิญญาณนะดูทรงแล้วนะฮะ เนี่ยดูดิเป็นวิญญาณนะเดี๋ยวสีแดงบ้างเดี๋ยวสีอะไรบ้างนะครับ สีแดงน่าจะเป็น slow มั้งสีเขียวน่าจะเป็นแบบโจมตีปกติอะไรอย่างนี้หรือเปล่าน่าจะใช่นะครับ เขาไม่เขาไม่มีบอกรายละเอียดว่าแบบว่ามีโอกาสอะไรเท่าไหร่อย่างเงี้ยบางตัวแบบว่า damage มันหลอกอะทุกคนแบบ damage มันขึ้นแสนสามหมื่นอะไรเงี้ยแต่ damage จริงๆมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เลยมันแบบบอกไม่ถูกนะ เพราะงั้นบางตัวก็ต้องใช้จริงดูนะถึงจะรู้ว่ามันเก่งไม่เก่งนะครับโอเคเดี๋ยวมาเน้นจักรพรรดิเยอะๆเลยนะฮะ จักรพรรดิเน้นจักรพรรดิเลยเปิบ เปิบ อ่าเน้นจักรพรรดินะฮะจักรพรรดิวางตัวไหนก็ได้อ๋อจักรพรรดิวางได้แค่นี้เองเหรอเนี่ย limit สามตัวเองเหรอจักรพรรดิ โอ้จักรพรรดิวางได้น้อยมาก ทำไมจักรพรรดิวางได้น้อยอย่างนี้เนี่ย โอ้โหจักรพรรดิวางได้น้อยเวอร์แบบน้อยแบบเวอร์เลยนะฮะ น้อยเกินจักรพรรดิเรา จบแล้วจักรพรรดิโอ้ยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามาเขาเรียกเน้นเน้นที่ตัวนี้แทนนะครับเป็นซามูไรเนี่ยฮะ ซามูไรโอเคอัพคิดไป สามสิบสอง wave แล้วตอนนี้ทุกคน มา โจมตีระดมระดมโจมตีเข้าไปนะ วางในซามูไรเพิ่มด้วย อ่าจักรพรรดิวางได้แค่สามตัวเองเหรอเนี่ยโอ้โห ทำไมตัว summon ก็ถึงวางได้ให้น้อยอย่างนี้เนาะ เสียดายอ่ะเสียดายอ่ะถ้าวางได้เยอะๆนี่จะดีมากเลยนะ นี่เป็นไงทุกคนผมวางไปเป็นไงโอ้โหอย่างเยอะครับกองทัพนะฮะเป็นกองทัพเลยนะฮะบาลักกักกักนะครับทุกคน เดี๋ยวเราขายตัวนี้เงินออกนะฮะเพราะว่าเราวางเสร็จแล้วเนาะ ตัวเงินมันจะไม่เข้าธีมนะฮะขายออกเลยปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราย้ายรถ รถราเมนไปตรงไหนดี ย้ายรถราเมนไว้ตรงนี้แล้วกัน อืมเดี๋ยวแป๊บนึงนะปึ๊บอ่านี่ตรงนี้ฮะจะได้แบบ ครบๆหน่อยโอเค นี่เดี๋ยวเอาจักรพรรดิมาวางด้านนิดนึงนะฮะ จักรพรรดิมาโชว์หน่อยมาโชว์ตัวหน่อยจักรพรรดิอย่าไปหลบหลังเขานะมันแบบ เป็นถึงระดับจักรพรรดินะต้องยืนด้านหน้านะเอามาโกโก้หน่อย แป๊บนึงนะเอาตัวนี้ออกไปก่อนให้จักรพรรดิยืนหน่อยให้จักรพรรดิหล่อเท่ตรงนี้ป้าบโอเคแล้วก็ตรงนี้มานี้แทน อ่าปึ๊บแล้วก็เหล่าขุนพลทหารนะฮะ ทหารซูชิมายืนตรงนี้ โอเคทหารซูชิขายไปตรงนี้แล้วเราก็จะวางเป็นนี่ฮะซามูไรนะคอยปกป้อง ปกป้องเขาเรียกเลยนะ จักรพรรดินะครับทุกคนยืนแนวหน้าอ่านี่ฮะทุกคนโอ้โหเท่เลยครับ อุ้ยกองทัพซามูไรฮะโอ้โหอลังการงานสร้างครับทุกคน เป็นงานอลังการไหมผมชอบแบบโคตรเท่เลยทุกคนดูดิ wave ที่สี่สิบสามแล้วตอนนี้นะครับไวมากนะฮะ ผมอาจคิดว่านะผมคิดว่าจะถึงประมาณสักร้อย wave หรือเปล่านะสำหรับเซตซามูไรพวกนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันก็ damage damage แรงนะ damage เป็นแสนเลยนะตัวนี้นะฮะนี่สำหรับเอ่อไททันซามูไรนะฮะ damage เยอะมากนะครับแถมตีไวด้วยนะแค่หนึ่งวิเท่านั้นนะครับเป็นตัวที่เก่งนะอัพถูกด้วยนะครับไม่แพงนะฮะใช้ได้สบายเลย ส่วนตัวนี้ก็ผมว่ามันเป็นตัวระดับ legend ที่เก่งมากเลยนะถ้าเกิดเทียบกับระดับ legend ด้วยกันนะครับถือว่าเก่งใช้ได้เลยนะฮะ ไม่ธรรมดาเลยนะตัวนี้นะครับอัพก็ถูกด้วยไม่แพงเท่าไหร่ส่วนซูชินะครับเป็นตัว support ที่ดีครับ damage ก็แรงอยู่นะฮะแถม slow toilet ได้ตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับตัว epic นี่ถือว่าใช้ได้เลยครับเก่งครับเก่งมากๆเลยแหละฮะ โดยรวมแล้วคือเซตนี้ผมว่ามันเก่งนะในระดับที่แบบว่าไม่ได้หวือหวาแต่ก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้นนะฮะ ส่วนตัวที่ผมคิดว่าผมชอบสุดใน ในธีมนี้ก็คือจักรพรรดินี่แหละครับถึงจักรพรรดิจะดูอ่อนสุดแล้วนะผมรู้สึกว่าจักรพรรดิมันดูแบบไม่ค่อยเก่งไงไม่รู้นะสำหรับตัว summon นะแบบข้อจำกัดการวางก็วางได้แค่สามตัวด้วยอะไรเงี้ยแบบมันจำกัดเยอะไปหน่อยนะไม่งั้นแบบโหดกว่านี้อีกนะฮะ เสียดายเสียดายนะ ทำไมเขาถึงต้องจำกัดด้วยเนาะจักรพรรดิของฉันอัปเกรดไปจักรพรรดินะฮะ ตุ้มตุ้มตามตามตอนนี้สี่สิบเจ็ด wave จะห้าสิบ wave แล้วทุกคน พอจะห้าสิบ wave ปุ๊บเริ่มยากแล้วดูดิมันเริ่มแบบว่าบุกเข้ามารัวๆแล้วนะครับตอนนี้ ญี่ปุ่นจะต้องไม่แตกสลายไอ้ยา สู้เขานะเจแปง <laughs> ตลกตัวเองว่ะทำไปเรื่อยนะก็ช่วงนี้นะอาจจะมีคลิป Toilet Tower Defense มาเยอะหน่อยนะเพราะว่าเออสปอนเซอร์เขาบีบงานมานะก็ส่วนตัวผมก็เล่น Toilet บ่อยอยู่แล้วเนาะก็ถือว่าเข้าทางเลยนะแต่ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมจะชอบกันหรือเปล่านะถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ชอบมากกด sub นะทุกคนแต่ก็ยังมีคลิปอื่นมาแซมเรื่อยๆครับทุกคนคลิปอื่นก็ยังเยอะเหมือนเดิมครับเพราะว่าพี่พีพยายามจะให้แบบหลายๆกลุ่มคนดูของช่องเราเนี่ยได้รับเขาเรียกอะไรได้รับเสิร์ฟอาหารที่ทุกคนต้องการนะกลุ่มสำหรับกลุ่มสปอนบ๊อบนี้ก็มีอยู่แล้วนะ minecraft ก็เรื่อยๆครับผม minecraft เพราะ minecraft เป็นตัวยืนพื้นฐานเลยนะเพราะช่องเราก็ดูปกก็รู้แล้วใช่ไหมล่ะ minecraft นะส่วน game นี้ก็จะเป็นแบบช่วงนี้ก็อาจจะเยอะนิดนึงนะฮะ โอเค สู้เขาสู้เขาวัยรุ่น ตุบตับมาบอกเลยแบบขนมตุบตับอ่ะ เดี๋ยวต่อไปอยากให้ผมใช้แบบว่ากองกำลังอะไรบอกได้เลยนะฮะผมจะเอากองกำลังมามาเล่นนะฮะแบบสนุกอย่างนี้สนุกกว่าแบบเล่นปกตินะรู้สึกมันอันนี้ดีนะฮะเดี๋ยวข้างหน้าเอาเป็นกองกำลังที่โหดที่สุดของผมแล้วกันนะว่าผมใช้เซตไหนในการต่อสู้นะแบบที่โหดที่สุดของผมเลยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ห้าสิบสอง wave แล้วมันเริ่มเลือดมันเริ่มเป็นล้านแล้วอะตอนเนี้ยเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะตอนนี้ แต่จักรพรรดิมันมันมีป้องกันตั้งสิบเลยเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกอะไรเป็นตัวที่ดีนะแต่ส่วนมากแล้วตัวพวกนี้มันก็ไม่เอาวางด้านหน้าแล้วนะเอาวางไว้แบบท้ายๆอยู่แล้วนะ โอเคสู้เขาสู้เขา นี่ฮะทั้งสโลงทั้ง slow อะไรมาครบนะ ห้าสิบหก wave เริ่มยากแล้วโจมตีเขาครับระดับซามูไรนะฮะ เป็นซามูไรที่แข็งแกร่งมากสำหรับซามูไรไททันนะครับเพราะมันเป็นตัว exclusive ตัวเติมอะเนาะ ตัวโหดมากตัวนี้นะครับเฮ้ยดูดิมัน slow แบบหนืดมากเลยนะดูดิเดินฉ่างช้านะฮะนี่เกิดไม่มีตัว slow นี่น่าจะเดินแบบไวมากนะปื๊ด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 มาเลยนะฮะ ก็ยังชิวอยู่ครับก็ยังชิวอยู่ครับนี่ขนาดกด auto เนี่ยยังแบบสบายๆนะสำหรับห้าสิบเจ็ด wave นะฮะเซตจักรพรรดิญี่ปุ่นก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ผมอยากให้เขาแบบว่าทำเซตแบบทุกๆแบบทุกๆเขาเรียกนะทุกๆแบบว่าสัญชาติอะไรนะแบบจีนญี่ปุ่นไทยมาเลเซียอะไรเงี้ยแบบอังกฤษอังกฤษมาให้ครบเลยผมว่าน่าจะสนุกนะดูนะเนี่ยทุกคนถ้าเกิดมาครบทุกชาติอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เล่นชาติที่เราอวยกันอะไรเงี้ยส่วนผมอวยประเทศไทยก็แบบจะเล่นประเทศไทยอะไรเงี้ยเนาะโอเคโจมตีไปครับ อ่า monster ของมันสู้เราไม่ได้หรอกครับไอ้พวก Skibidi Toilet นะฮะเราเป็นถึงคาเมลง cameraman นะจากแดนอาทิตย์อุทัยนะแดนที่เปี่ยมไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมและปลาดิบนะครับทุกคนเออこんにちはよろしくお願いしますเป็นไงผมพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยเห็นไหม <laughs> ใครเชิญมาเนี่ยกดปฏิเสธไปก่อนนะโอเค จะหกสิบ wave แล้วทุกคนโอ้โหถือถือว่าใช้ได้นะมาไกลกว่าที่คิดนะตรงๆเลยมาไกลกว่าที่คิดนะครับถ้าเกิดถึงร้อย wave นี่ผมว่าน่าจะแบบสุดอยู่นะสำหรับตัวละครนี้นะครับ สุดอยู่นะเนี่ยถ้าถึงร้อย wave นะฮะ damage damage เขาบอกว่าเป็น damage splash แต่เหมือนมันไม่ค่อยโดนตัวอื่นเท่าไหร่เลยนะ <laughs> สำหรับตัวซามูไรนะมันมันมัน splash สั้นมากนะดูจากทรงแล้วนะ มันแบบ มันดูมันแบบมันจะสั้นมากเลยนะเนี่ยแบบมันดูมันโดนไม่กี่ตัวเองนะฮะ อืมมันดูโดนไม่กี่ตัวเองนะตัว เนี่ยแหละครับก็ถึงบอกไงว่าแบบต่อให้มัน splash เหมือนกันแต่บางตัวก็ splash ได้แบบกระจอกมาก <laughs> splash ได้กระจอกมากจริงๆนะบางตัวนะฮะ โอเค ลุยไปครับ นี่ฮะทหารซามูไรเราก็แบบ ฟันฟันฟันแบบ มาเป็นคลื่นละลอกนะฮะ โจมตีไปนะมาสามทีละสามทีละสามนะก็ตีไปครับกลมๆสามล้านเนาะต่อคลื่นหนึ่ง เคบอสเขาเลือดสิบแปดล้านตายไปครับสลบไปฮะบอส หกสิบหก wave แล้วอ่ะมันมีตัวหลุดมาแล้วทุกคนตอนนี้ดูดิโอ้ยทหารเราสู้เขา อย่าไปยอมมัน ไม่นะ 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 โอ้ยทุกคน สู้เขาสู้เขาสู้เขา ยังรอดพ้นมาได้อยู่นะครับตอนนี้ ยังรอดพ้นมาถึงตรงนี้ได้นะฮะเพราะว่าพอมันเดินมาตรงนี้ใช่ไหมมันก็ติดตรงนี้เหมือนเดิมนะมันก็แบบลุมกระทืบนะ ถือว่าได้อยู่นะตอนนี้เจ็ดสิบเอ็ด wave แล้วทุกคน เอาว่ะเอาว่ะ มารอรอวิ่งเลยรอวิ่งเลย วิ่งตุดุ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 งนี่โอ้โหบอกเลยครับนัวนัวครับนัวนัว นัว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  โหยชิวๆครับบอกเลยจังหวะนี้ มาผมว่าน่าจะได้ถึงแปดสิบ wave นะดูทรงแล้วนะฮะ แต่ผมดูจากทรงแล้วนะน่าจะได้มาแค่เท่านี้แหละทุกคนเจ็ดสิบห้า wave นะฮะ เฮ้อมันเยอะจริงๆนะครับสู้ไม่ไหวแล้วนะฮะเอาตรงๆเลยคือแบบ มันมันแบบ ชุลมุนชุลแกอ่ะเออคือแบบโอ้โห บอกเลยครับ แต่ผมว่ามาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าแบบตึงแล้วนะถือว่าเกินความคาดหมายผมแล้วนะครับเฮ้ยแต่ผมว่ายังมีสิทธิ์อยู่นะเนี่ยดูก่อนดูก่อนมีสิทธิ์ไหม มีสิทธิ์ไหมครับมีสิทธิ์ไหมที่จะรัก ไม่นะ ไอตัว Phantom Toilet มันมาแล้วมัน warp ได้เว้ยโอ้ผมว่ายากแล้วมันเยอะขนาดนี้ผมว่ายากแล้วอย่างเงี้ยยากแล้ว โอ้ย ยากแล้วยากแล้วอ๋อเนี่ยมันตีมันเหมือนติดเผาเลยทุกคนดูดิ อ๋อเหมือนซามูไรมันจะตีแล้วติดเผาด้วยนะฮะดูฮะ ติดเป็นเผาเป็นเหมือนไฟนะไฟสีเขียวนะครับทุกคน เป็นติดเผานะเออน่าสนใจดีแต่มันก็ยังกากอยู่ดีนะดูจากทรงก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แต่ผมว่าจักรพรรดิใช้ได้เลยนะทุกคนจักรพรรดิผมว่ามันดีเลยนะมันแบบมันเสกทีแบบทีนิดทีนิดมาก็จริงนะแต่มันแบบว่ามันแรงอยู่นะครับ คอยทำ damage ให้กับด้านหลังนะชิวๆเลยนะครับทุกคน โอเคโจมตีไปไม่เป็นไรครับมาถึง wave ที่แปดสิบเก้าเอ้ยเจ็ดสิบแปดนะก็ถือว่าได้อยู่ครับสำหรับตัวนี้นะฮะ มาดูจุดจบกันดีกว่าครับว่า เออจุดจบของญี่ปุ่นนะฮะแพ้ Skibidi Toilet นะฮะที่เจ็ดสิบแปด wave หรือเปล่านะฮะ ปังปังแพ้ที่เจ็ดสิบเก้า wave ครับทุกคนสำหรับ Skibidi Dop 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 นะทุกคนโอเคครับก็สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์นะชอบมากๆกด sub ไว้เจอกันใหม่ part หน้าทุกคนบ๊ายบายครับเจอกันนะครับทุกคนบ๊ายบายจ้าเจอกันจ้า